วาริศตักไปเสาไกลสุดเหยียดแล้วได้ดีดได้ด้วยครับเอาละครับมาแล้วโอ้โห จังหวะดีดซ้ายของธีกวินนะครับ1-3 ครับ
ในการเรียกนักเตะในสัญญายืมตัวกลับมาฝึกซ้อมกับต้นสังกัดอีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้โค้ชอ้นรังสรรค์ได้เห็นความสามารถของแต่ละคนนะครับแบบละเอียดนะฮะหนึ่งในนั้นที่ถูกเรียกกลับมาต้นสังกัดหลักสโมสรเมืองทองก็คือเจ้ายูโร - ธีร์กวิน จันทร์ศรีนะครับหลังจากที่เขาไปเล่นทีมชาติอยู่ 23 ปีในโปรแกรมอุ่นเครื่อง 2 นัดนะฮะเจ้าตัวได้พักประมาณสัก 1 สัปดาห์ก็กลับมาทำการฝึกซ้อมกับพี่ๆภายในทีมต่อเนื่องทันทีเลยนะครับซึ่งในซีซั่นที่ผ่านมานะครับยูโร - ธีร์กวิน จันทร์ศรีเนี่ยถูกปล่อยตัวไปในสัญญายืมตัวให้สโมสรอยุธยานะฮะใช้งานใน thaileague 2 และเขาก็เป็นกำลังหลักพาสโมสรอยุธยาเลื่อนชั้นขึ้นสู่ thaileague ได้สำเร็จแล้วครับซีซั่นที่แล้วยูโรเพิ่งจะ 20 ย่าง 21 นะครับเรียกว่าเป็นหนึ่งดาวรุ่งในกลุ่มนักเตะที่น่าจับตามองมากๆเลยนะครับในซีซั่นที่ผ่านมานะฮะซึ่งวันนี้นะครับเมืองทองทีวีก็เลยจะขอจับเจ้ายูโรนะฮะมาพูดคุยกับเมืองทองทีวีสักนิดหนึ่งนะครับหลังจากครั้งนี้น่าจะเป็นการเดินทางกลับมาฝึกซ้อมกับต้นสังกัดที่แท้จริงใน timing และเวลาที่ยาวนานเพิ่มมากขึ้นนะครับเพื่อพิสูจน์ตัวเองให้โค้ชอ้นรังสรรค์ได้เห็นฟอร์มแบบใกล้ชิดนั่นเองครับ แนะนำแฟนคลับนิดนึง
ผมยูโร - ธีร์กวิน จันทร์ศรีครับ
ครับผมตอนนี้ยูโรอายุ
อายุ 21 ปีครับ
ก็รุ่นเดียวกับ C4
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างครับยูโรในซีซั่นที่ผ่านมาที่ไปเล่นที่อยุธยาใน thaileague 2ได้เล่นเยอะไหม
ก็จะเล่นเยอะเยอะเลยครับก็ไม่ได้พักเลย
เล่นเกือบทุกนัด
ครับผม
ในตำแหน่งเซนเตอร์
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้าง thaileague 2
ก็ถือว่า ต่างจากที่เล่นกับ thaileague 3มาครับถือว่าคุณภาพเขาก็พัฒนาขึ้นพอสมควรครับได้
ครับก็คือมีส่วนหน้าเป็นต่างชาติ
ใช่ครับ
เราก็ต้องรับมือกับต่างชาติให้ได้ด้วย
ใช่ครับ
นะฮะแล้วตอนที่เล่นอยุธยาพอใจผลงานของตัวเองไหม
ก็พอใจครับเพราะว่าประสบความสำเร็จทั้งตัวผมเองแล้วก็ทั้งทีมด้วยครับ
ครับคือพาทีมเลื่อนชั้นขึ้นมา
ใช่ครับ
นะฮะพอตอนที่ยูโรกลับมาซ้อมเมืองทองเห็นแฟนคลับอยุธยาไม่อยากให้มา พี่เข้าใจเขาก็แบบยังรักยังอยากให้อยู่ช่วยอยุธยากัน
<laughs> ครับ <laughs>
นะฮะเป็นยังไงกลับมาฝึกซ้อม pre-season นี่เป็นครั้งที่2นะถ้าพี่จะไม่ผิดเคยมาที่อีเลเวลเล่ครั้งหนึ่ง
ใช่ครับ
ตอนนั้นมาพร้อมกับ C4
ใช่ครับ
มาแป๊บเดียวแล้วกลับ
ใช่ครับ
แต่คราวนี้ได้อยู่ยาวขึ้นเป็นไงบ้าง
ก็ต้องปรับตัวกับพี่ๆในทีมครับแล้วก็ปรับตัวกับทีมที่ก็ไม่ได้อยู่เป็นประจำครับก็ต้องปรับตัวนิดนึงครับ
เดี๋ยวนะอัสสัมชัญทั้งทีมเลยนะ มันก็ทันๆกันทั้งหมดไม่ใช่เหรอ
ก็ทันอยู่ครับ แต่ก็
ฮามันโบ๊ทก็อาสัมนะรุ่น
อยาก ใช่ครับแต่ก็รุ่นพี่ก็ยังไม่เคยเล่นด้วย ก็อยากปรับตัวกับพวกพี่ๆที่เป็น
อ๋อ
senior มากกว่า
ไม่ทันพี่โจไม่ทันพี่โอ๊ตแน่ๆใช่ไหมแต่ก็
ใช่ครับ ทันแต่ว่าก็ เด็กเด็กเลยครับตอนนั้น
แล้วก็เพื่อนยังไม่มาด้วย
<laughs> ใช่ครับ
คุณคาคณะใช่ไหม
ใช่ครับ
<laughs> ตั้งใจยังไงในช่วงเตรียมทีม pre-season นะช่วงนี้พี่ยังเห็นในของยูโรยังเป็นฟิตเนสล้วนๆอยู่
ใช่ครับ ก็ พยายามเรียกสภาพร่างกายตัวเองให้ดีที่สุดครับ แล้วก็อยากทำผลงานของตัวเองให้เต็มที่ที่สุดครับ
ครับจริงๆก็ติดทีมชาติต่อเนื่องอยู่แล้วนะสภาพร่างกายน่าจะโอเคอยู่แล้วนะ
ครับ ใช่ครับ แต่ก็อยากปรับตัวกับทีมครับ
พี่อ้นได้มีโอกาสมาพูดคุยอะไรกับเราบ้างไหม
ตอนนี้ยังเลยครับ
ยังเลยใช่ไหมฮะเราก็ซ้อมในส่วนของฟิตเนสกับราฟาเอลไปก่อน
ใช่
แน่นอนครับในการแข่งขันของ thaileague เนี่ยตำแหน่งกองหลังนะส่วนใหญ่จะถูกยึดโดยผู้เล่นต่างชาตินะครับแต่ว่าในทีมเมืองทองของเราก็มีนักเตะดาวรุ่งอย่างซีโฟคาคณะคำยกรุ่นดาวคราวเดียวกันกับยูโรเนี่ยฮะที่สามารถยึด 11 ผู้เล่นตัวจริงได้ในทีมเมืองทองชนะผู้เล่นต่างชาติในหลายตำแหน่งนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วธีร์กวินเองก็ไม่ต้องเป็นห่วงในเรื่องนี้นะครับถ้าเกิดโชว์ฟอร์มเข้าตาแอดเชื่อว่าโค้ชอ้นรังสรรค์เนี่ยเขาก็จะให้โอกาสนักเตะดาวรุ่งตามคอนเซปต์ของสโมสรเมืองทองในซีซั่นนี้ที่เราจะเปลี่ยนแปลงทีมนะครับแล้วก็จะเน้นดาวรุ่งในการสู้ศึกฟุตบอล thaileague นั่นเองซึ่งยูโรเองนะฮะก็เล่นได้หลายตำแหน่งในเรื่องของเกมรับด้วยล่ะครับ จริงๆคือตอนนี้มันมีหลายคนถามว่ายูโรเนี่ยตำแหน่ง ที่แท้จริงจริงๆเล่นตำแหน่งไหน
ตำแหน่งที่แท้จริงคือเซนเตอร์แบ็กครับ
แต่ถ้าต้องขยับต้องเปลี่ยนต้องถ่างบ้างอะถนัด ทางฝั่งไหนมิดฟิลด์ตัวรับหรือแบ็กซ้าย
แบ็กซ้ายครับเพราะว่า
จะดีกว่าใช่ไหม
แบ็กก็เคยเล่นมาตอนเด็กครับก็ยังมีพื้นฐานเคยเล่นบ้างครับเคยได้เล่นบ้าง
เคยเล่นบ้าง นะฮะคือจริงๆพี่ก็รู้สึกว่าแบบ เอาใจช่วยอยากให้อยู่ในทีมชุดใหญ่แหละแต่พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเกิดได้ปล่อยยูโรไปเล่นต่อเนื่องมันก็น่าจะดีกว่าหรือเปล่าแต่เป็นว่าตอนนี้ fighting เพื่อเล่นชุดใหญ่ก่อนเนาะ
ใช่ก็อยากทำผลงานของตัวเองให้ดีที่สุดก่อนครับ
ครับผมยิ่งแบบได้เล่นกับ C4 ด้วยพี่ว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่เป็นการย้อนกลับไปสมัยเด็กๆนะ
ใช่ครับ
ที่เล่นด้วยกันมาตลอดไอ้โบ๊ทนี่ก็ทันใช่ไหมฮามันก็ทันใช่ไหม
ใช่ครับ ทันครับอยู่เคยเล่นด้วยกันเหมือนกันครับ
ก็เคยเล่นด้วยกัน ก็เนี่ยถึงบอกว่าชุดนี้อาสัมเต็มไปหมดเลย
<laughs>
ไม่น่าจะปรับตัวอะไรมาก
ครับ
นะครับในช่วงนี้การฝึกซ้อมยังค่อนข้างที่จะเน้นในส่วนของฟิตเนสนะครับแต่แน่นอนโค้ชอ้นรังสรรค์เนี่ยเขาก็สลับสับเปลี่ยนมาดูแลแบบใกล้ชิดแล้วครับยิ่งเป็นโค้ชที่ชอบปั้นดาวรุ่งอยู่แล้วด้วยนะฮะการฝึกซ้อมใน week หน้าที่กลุ่มผู้เล่นตัวหลักจะกลับมาแบบ full team นะครับรวมไปถึงการจะเดินทางไปเก็บตัวที่แคมป์กิเลเวเล่เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมาเนี่ยน่าจะเป็นการโชว์ฟอร์มของนักเตะหลายต่อหลายคนเพื่อให้เข้าตาสตาฟโค้ชทีมงานโดยเฉพาะโค้ชอ้นรังสรรค์ได้ดีเลยทีเดียวละครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือยูโรทีกวินนั่นเองครับเจ้าตัวเองนะครับบอกกับแอดนอกรอบว่าอยากจะมีโอกาสลงเล่นแบบสม่ำเสมอนะครับเพื่อโอกาสในการติดทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีแบบต่อเนื่องนะฮะ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนั้นก็อยู่ที่ความสามารถของยูโรเองนะครับในช่วงของการฝึกซ้อมเตรียมทีม pre-season แบบนี้ถ้าเกิดเอาชนะใจสตาฟโค้ชทีมงานได้โอกาสลงสนามก็อยู่ในมือของเขาเองนั่นแหละครับและการได้ออกสตาร์ทกับทีมเมืองทองต้นสังกัดที่แท้จริงโดยที่มีกองเชียร์ support แบบหนาแน่นแบบนี้น่าจะทำให้เจ้าตัวพัฒนาแบบก้าวกระโดดได้นะครับถ้าเกิดสลัดในเรื่องของอาการประหม่าอาการเกร็งในการเจอรุ่นพี่ภายในทีมนะฮะแต่ต้องบอกว่าทีมเมืองทองใน gen นี้นะฮะล้วนแล้วแต่เป็นนักเตะอัสสัมชัญธนบุรีซะส่วนใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นพี่โอ๊ตสรวิทย์พานทองพี่ตองหนึ่งชาติชายแสงดาวพี่โจกสิเดชเวทยาวงศ์หรือนักเตะอย่างซีโฟคาคณะคำยกหรือเจ้าฮามันเจ้าโบ๊ทเนี่ยล้วนแล้วแต่รุ่นราวคราวเดียวกันกับเจ้ายูโรทั้งนั้นเลยนะครับการปรับตัวภายในทีมเมืองทองไม่น่าจะยากละครับขึ้นอยู่กับว่ากลุ่ม young player กลุ่ม young Turk ทั้งหมดเนี่ยจะสลัดคำว่าดาวรุ่งทิ้งออกไปได้หรือไม่เวลาที่เขาฝึกซ้อมเตรียมทีม pre-season เพื่อให้สตาฟโค้ชทีมงานได้เห็นแบบใกล้ชิดนั่นเองล่ะครับ
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ ทีมเมืองทองด้วยนะครับก็จะเป็นฤดูกาลที่ดีของทีมครับ
ครับพี่เห็นเพจแฟนคลับชมเรานะอยากให้อยู่ชุดใหญ่ พอเพจแฟนคลับเขาเชียร์ให้อยู่ชุดใหญ่ยังไงบ้าง
ก็ดีใจครับที่มีแฟนคลับคอยสนับสนุนครับแต่ก็อยากทำให้ตัวเองให้ดีที่สุดครับ
ตอนนี้เริ่มคุยกับใครบ้างยัง
ก็มีคุยกับเพื่อนๆรุ่นเดียวกันเนี่ยแหละครับแล้วก็ มี รุ่นพี่ก็คุยบ้างนิดหน่อยครับ
ใครบ้างรุ่นพี่
ก็มีรู้จักพี่ตองหนึ่ง <laughs> แล้วก็ทันตอนเด็กอยู่ครับ
บ้าทันตองหนึ่งจริงๆเหรอ
ก็ ทันครับรุ่นพี่ตองหนึ่งทันพี่โอ๊ตก็ทันครับแต่เขาน่าจะจำผมกันไม่ได้เพราะว่าผมแบบเข้าเด็กเลยครับ
<laughs> พี่โอ๊ตก็ทันเหรอ อ่า ฮะ
แล้วก็พี่แม็กก็ คุยบ้าง
อ่า
พี่ไฟท์
ก็คุยบ้าง
ครับผม
นะครับผมก็รอซีโฟกลับมานะฮะจะได้แบบมีเพื่อนสักนิดหนึ่งเขาเป็นมาเฟียในทีมนะซีโฟ
ครับ <laughs>
เขาเป็นกัปตันทีมเงานะ เขาจะมาเมื่อไหร่อ่ะ
น่าจะวันจันทร์หน้าครับ
โอเคให้เขาพักหน่อยเล่นทีมชาติ
ครับ
โอเคพี่เป็นกำลังใจให้นะครับยูโร
ครับ
พยายามอยู่ชุดใหญ่ให้ได้
ครับ
นะครับผมโอเค fighting ครับสู้ๆครับ
ครับครับ